ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ part 2นะครับ part 2วันนี้ผมก็จะมาสอนใส่ background แล้วก็ถ้ามีเวลาเยอะนะครับ อาจจะสอนการควบคุมแป้นพิมพ์การขยับตัวของตัวผู้เล่นนะครับ ก็จะมาสอนกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็มาสอนเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเอารูปเข้ามาเนี่ย ผมสอนไว้ว่าจะต้อง import รูปเข้ามาโดยใช้ตัวนี้นะครับ pygame.image.load ครับทีนี้ก็จะคอมเมนต์ไว้ว่าตรงนี้นะเป็นส่วนของ background ปึ๊บต่อมาก็คือตั้งชื่อต่อไปครับ ผมตั้งชื่อว่า background เท่ากับ pygame ปึ๊บ background ของผมจะสมมติว่าเป็นรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพนี้มีชื่อว่า main background.png นะครับ ก็จะต้องใส่นะครับ นี่ background png ปุ๊บ เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาให้มัน blit blit คือการเขียนให้มันแสดงผล วาดตัว background บนหน้าจอของเรานะครับ ก็เขียนนะครับ เป็น screen ก็คือหน้าจอของเรานะครับ ที่เราตั้งชื่อเอาไว้ screen dot blit แล้วก็ให้ชื่อ background ก็คือตัวนี้นะครับ ให้มันแสดงผลตัว background ออกมานะครับ แล้วก็ให้มัน0 0นะครับ ก็คือจัดไว้ในกึ่งกลางนะครับปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วเมื่อเราใส่ตัวอะไรอัปเดตเพิ่มมา เราจะต้องใช้คำสั่ง pygame display แล้วก็อัปเดตปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็มาลองดูกันเลยนะครับ อ่ะ เห็นว่าตัว pygame เนี่ยมัน blit หน้าจอมาแล้วนะครับ เป็นตัว background ของเราเลยนะครับ แต่มันไม่ตรงกับพิกเซลของเราครับ นั่นนะสิครับ ถ้าเราจะสามารถปรับภาพให้มันใหญ่ขึ้น หรือปรับภาพให้มันเล็กลงได้ มันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ เราจะมาทำให้ background มันเต็มหน้าครับ โดยการ transform รูปนะครับ นี่ ตัวนี้ จากเดิมเนี่ยเราไม่รู้ว่าขนาดมันมีขนาดเท่าไหร่ แต่เรารู้ขนาดหน้าจอเราถูกไหมครับ ว่ามีขนาด 800คูณ600 เราก็จะต้องแปลงรูปนะครับ ให้มีขนาดเท่าขนาดหน้าจอเราครับ เพื่อให้มันเต็มหน้าจอนั่นเองนะครับ เราจะต้องสร้างอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับ เช่น background Background new เท่ากับ pygame transform scale อ่ะแล้วก็จะใส่ชื่ออันนี้เข้าไปนะครับ background เมื่อเราใส่ชื่อ background แล้ว ตัว x y ข้างหลังจะเป็นขนาดของเราที่เราต้องการครับ เราต้องการ 800คูณ100เราก็ใส่แบบนี้ ส่วนข้างล่างนี้จะต้องเปลี่ยนมาเป็น background ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวที่เราแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันเต็มหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตัว pygame เนี้ยจะบีบซับ มันจะบีบภาพให้มันตรงตามขนาดหน้าจอเรานะครับ สังเกตครับว่าไอคอนยังเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ จบไปแล้วสำหรับตัว background นะครับ ต่อมาเป็นตัวผู้เล่นนะครับ หลายๆคนก็งงว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหลักที่เราจะต้องใช้ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่มีตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวผู้เล่น นั่นแหละ จะต้องมีตัวผู้เล่น ซึ่งเราสามารถเขียนได้แบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องกำหนด player x player y แล้วก็ player x change นะครับ ซึ่งเกมของผมจะเป็นการเลื่อนในแกน x เท่านั้นนะครับ เป็นเลื่อนซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ เราจะก็เขียนตัว player นะครับ บางคนจะใช้เป็น dev player ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่นะว่าใครจะใช้ แต่ว่าเพื่อการสอนที่รวดเร็วนะครับ ก็จะต้องใช้แบบนี้นะ player x เท่ากับเท่าไหร่ สมมติผมให้เป็น 370 player y เท่ากับเท่าไหร่ player y สมมติผมให้เป็น 360 นะครับ player x change player x change นี่คืออะไร ก็คือเป็นการบวกลบนะครับ เช่น ถ้าเรากดปุ่มขวาเนี่ย จะให้มันบวกเพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ต่อมา เราจะต้องทำอะไรครับ เราจะต้องมาดูในส่วนของเกม loop กันนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไร ส่วนของเกม loop นะครับ เราจะต้องเขียนให้มัน bridge ตัว player มาถูกไหมครับ อ่ะ ลองดูครับ เราจะต้องเขียนให้มัน bridge ตัว player มา ซึ่ง if event type เท่ากับ pygame.quit เราต้องลงมาอีกบรรทัดหนึ่งแล้วเขียนว่า if event นะครับ If event type เท่ากับ pygame key down ปึ๊บ เมื่อเขียนแบบนี้แล้วนะครับ ก็เขียนต่อนะครับ if event key เท่ากับ pygame สมมติผมจะให้มันไปทางขวานะครับ ก็คือกดปุ่ม right ใช่ไหมครับ pygame k right แบบนี้นะครับ จะให้มันแสดงผลยังไงครับ จะให้มันแสดงผลว่า player x change เนี่ยเท่ากับ3ต่อมานะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะให้มันไปซ้ายใช่ไหมครับ event key เท่ากับ pygame k left เมื่อมัน k left เนี่ย มันก็จะทำให้อะไรครับ player exchange นะครับ เท่ากับลบ3ครับ ก็คือจะลบ3นั่นเองนะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะสั่งให้มันแสดงผลตัวผู้เล่นออกมานะครับ dot bridge แต่ผู้เล่นเรายังไม่ได้ import รูปเข้ามาเลยนะครับ เราจะต้อง import เข้ามาก่อนนะครับ สมมติผมตั้งชื่อว่า player เท่ากับ pygame image load นะครับเมื่อโหลดปุ๊บ สมมติ pygame ผมมีแมวตัวนี้นะครับ ก็คือชื่อว่า cat icon png ก็จะเขียน cat icon png แบบนี้นะครับ มาลองรันโค้ดกันเลยก็ได้นะครับ สมมติเขียน player screen แสดงว่าเขียนผิดตรงไหนสักที่นะครับ ตรงนี้นะครับ this line 39 screen bridge player ไม่พบ ผมขอเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน player ดีกว่านะครับ เป็น player x ใช่ไหมครับ แล้วก็ player y แล้วก็สั่งให้มันเป็น screen dot bridge ตัว player ปึ๊บ ก็จะสามารถเรียกใช้ฟังก์ชัน player ได้นะครับ player นะครับ แล้วก็ player x แล้วก็ player y นะครับ มันผิดตรงไหนหรือเปล่า ก็ screen bridge อ๋อ ตรงนี้น่าจะถูกแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็น screen dot bridge player แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่า x ค่า y player x แล้วก็ player y นะครับ ปึ๊บ แบบนี้มาดูกัน สังเกตว่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับ ไอ้รูปแมวของเรา แต่ว่ามันยังไม่รู้จักคำว่า key right นะ ซึ่งทำไมมันไม่รู้จักไม่รู้นะ พอบอกไปแล้ว เหมือนว่า key right มันจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดหรือเปล่า ใช่ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ เฮ้ย ไม่ขยับอีก ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ตัว player เท่ากับ player บวกเท่ากับก็ได้นะครับ player บวกเท่ากับ player exchange นะครับ ก็จะเป็นการบวกค่าที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็เราก็จะใส่ค่ามันนะครับ สมมติว่า if player x เนี่ย มันมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 0 นะครับ เราก็จะสั่งให้มัน player x เนี่ยเป็น 0 ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ elif นะครับ ก็คือ elif นะครับ player x เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ 680 นะครับ เราก็จะสั่งให้มัน player x ก็จะเท่ากับ 680 นะครับ คือจะไม่เกินขอบออกมานะครับ player ตรงนี้น่าจะต้องเป็น player x อ้าวสังเกตว่ามันจะเลื่อนถูกไหมครับ เกมมันก็จะไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วตัวแมวของเราเนี่ย มันก็มีขนาดใหญ่เกินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะต้องทำให้มันเล็กลงโดยการย่อนะครับ อาจจะเขียนว่า player new นะครับ เท่ากับ pygame dot transform dot scale นะครับ สมมติผมลองเขียนให้มันเป็นตรงนี้ก็เป็น player ตามปกติ แล้วก็ขนาดนะครับ สมมติเป็น 125 คูณ 75 นะครับ ปึ๊บ มา มันก็ยังขนาดใหญ่อยู่ดีนะครับ เอาเป็นขนาดเท่าไหร่ ขนาด อันนี้คือเป็นการ blit player นะครับ ถ้าเราอยากให้ตัว player เนี่ย มันอยู่ต่ำกว่านี้นิดนึงก็ สมมติเป็น 50 กับ 50 มันจะดูเล็กไปหรือเปล่า ปรับไปก่อนนะครับ ก็ อันนี้นะครับผมกดซ้ายขวาอยู่นะ ก็ถ้าใครไม่เห็นนะครับ ผมก็จะ print ให้ดูนะครับ ว่าผมกดอยู่จริงๆนะครับ print right ตรงนี้ก็ print left ปึ๊บ อ่ะ ดูดีๆนะครับ นี่ผมกดซ้ายนะครับ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ขวาขวาขวาซ้าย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 นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกในครั้งต่อไปครับทำยังไงให้มันหยุดเลื่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนใส่ background แล้วก็เป็นตัวอื่นด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ